สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ สิบสามกับสิบสี่ มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด นะ แปด แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด หก นะคะ จับคู่ก็ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า แปด แปด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า จับคู่ก็ สาม หก หก สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สาม หก แปด แปด หก นะ หรือจะจับทางเลขคี่ก็สาม สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า นะคะ หนึ่ง สาม ห้า เนาะ ห้า สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ หก แปด หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันมีคู่มีคี่นะ จับเอาทั้งสองแนวทางนี่แหละซื้อ ส่วนมากดาวโจนส์ชอบมาเข้า วี ไอ พี เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เมื่อคืนของเราก็เข้าบนเข้าล่างเด้อดาวโจนส์เนี่ย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ